โอเคนะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้กับการเดินแบบ
ก็ตื่นเต้นมากครับวันนี้คนเยอะมากๆแล้วก็เป็นในงานวันเด็กคนก็เลยยิ่งเยอะด้วยครับ ตื่นเต้น
เห็นว่าตอนพอเดินออกมาคือแบบเสียงกรี๊ดล้นหลามเลย
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่ให้กำลังใจครับผมก็ชื่นใจมันก็ ความตื่นเต้นมันก็หายน้อยลงไปหน่อยว่าแบบว่าทุกคนชอบอะไรอย่างงี้ครับใช่
เป็นยังไงคะสนุกไหมคะวันนี้กับการที่แบบว่าเรามาเดินแบบด้วยแล้วก็มีร่วมกิจกรรมกับหลายๆคน
สนุกนะครับสนุกเพราะว่ามีทั้งอาราล่ามีทั้งพี่ทิกเกอร์ด้วยแบบว่าเพลงเพราะมากแล้วก็มันเข้ากับแบบว่าธีมงานที่แบบแต่ละ
เมื่อกี้พี่แอบฟัง feedback ตอนที่แม็กเดินออกมาหลายๆคนแบบที่นั่งดูอยู่อย่างเงี้ยเขาบอกว่าได้มากเลยนะของเราเหมาะกับการเป็นนายแบบมากเลยใช่เออเป็นยังไงถ้าสมมติว่าเราจะเป็นมาทางนี้มันจะได้ไหม
จริงเหรอ อันนี้ก็ไม่แน่ใจก็อาจจะแล้วแต่ผู้ใหญ่ให้โอกาสแต่ว่าแม็กว่าแม็กก็สนุกดีกับการได้แบบแต่งตัวเพราะว่าชอบด้วยครับมันเหมือนแบบว่าเราได้ใส่ชุดที่แบบอะไรใหม่ๆธีมใหม่ๆแนวใหม่ๆอะไร
อันนี้ถือเป็นสไตล์เราไหมคะ
เป็นสไตล์แม็กไหม ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นใช่
แต่จริงๆหลายคนชอบนะเราแต่งตัวแบบนี้สไตล์แบบนี้
ครับผม
ก็จะมีโอกาสได้เห็นการแต่งกายสไตล์แบบนี้บ่อยๆขึ้นไหม
ก็ไม่แน่ครับไม่แน่ถ้าเกิดว่าแบบถูกใจก็อาจจะหยิบจับมาแต่งบ้าง
ฝากในเรื่องของแบรนด์แล้วก็กิจกรรมวันนี้หน่อยค่ะใครอยากสนใจติดตามแล้วก็สามารถมาช้อปปิ้งหรือว่ามาเลือกหาให้มาได้ที่นี่
ครับก็ถ้าแบรนด์ที่แม็กใส่ก็จะเป็นแบรนด์แฟรงกซองนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็สามารถมาที่ M Sphere แล้วก็มาเลือกซื้อได้เลยหรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆที่พี่ๆคนอื่นใส่ก็ได้นะครับมีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย
โอเคนะคะตอนนี้ผลงานเรามีอะไรบ้าง
ก็ถ้าตอนนี้มี ที่กำลังถ่ายทำอยู่ครับก็จะเป็น Addicted Heroin ครับผมรักร้ายนายเสพติดครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับการที่เราได้จัดเตรียมไปแต่ละอย่าง
อะไรนะครับ
ในเรื่องของผลงานของเราตอนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ feedback มา
ก็ ตอนนี้มีเห็นมีพี่ๆหลายๆคนรอติดตามครับผมแต่ว่าก็ค่อนข้างตื่นเต้นด้วยแล้วก็คาดหวังนิดนึงเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่แบบว่านำมารีเมคเนาะก็ แอบตื่นเต้นว่าแบบว่าทุกๆคนจะชอบไหมแต่ว่าทุกๆคนก็ทำกันเต็มที่ก็หวังว่าพี่ๆจะชอบกันนะครับ
แต่เราได้ไปเวิร์กช็อปกับพี่ๆกับคนในนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มีเวิร์กช็อปไปแล้วด้วยแล้วก็ถ่ายทำมา ประมาณหนึ่งด้วยแหละ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการร่วมงานในกองแล้วก็ในเรื่องของบทกดดันมากไหมทำการบ้านหนักขนาดไหน
ก็ จริงๆ ถ้าในบรรยากาศในกองก็ค่อนข้างไม่ได้มีอะไรเครียดขนาดนั้นครับเพราะว่าซีนดราม่าเราก็ยังไม่ได้ถ่ายกันไปเยอะแต่ว่าก็ค่อนข้างมีซีนอารมณ์แล้วด้วยส่วนใหญ่ก็ เหมือนช่วงนี้จะเป็นซีนแบบนักเรียนนักเรียนก่อนแบบเพื่อนๆกันเฉยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าบรรยากาศก็ดีครับพี่ออกัสก็ตอนนี้เริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วตอนนี้เริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วใช่
ก็คือเราจะได้มีโอกาสได้รับชมประมาณช่วงไหนคะ
คิดว่าน่าจะเป็นพฤษภาครับผมเป็นช่วงประมาณกลางๆปีน่าจะได้รับชมกันแล้วครับ
โอเคฝากติดตามเลยค่ะสำหรับผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้น
ก็ฝากทุกๆคนนะครับติดตามซีรีส์ Addicted Heroin รักร้ายไม่เสพติดด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นๆของแม็คด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในInstagram หรือว่าใน TikTok นะครับผม